สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลลิน ลลิต แอ่นปัญญา นายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และในวันนี้ลลินก็จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการ ที่จะให้นักศึกษาทุกคนมารู้เกี่ยวกับกลโกงของมิจฉาชีพ และวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้โดนหลอก เพื่อให้นักศึกษาทุกคนรู้เท่าทันค่ะ และวันนี้เราก็อยู่กับทั้งสองท่านค่ะ เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
ครับผมพันตำรวจเอกมนัสชัยอินเถื่อนครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรภูพิงคราชนิเวศครับ
ค่ะ ดิฉันร้อยตำรวจโทหญิงภัทรนันท์คำปวนค่ะ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศค่ะ
ในฐานะที่ทั้งสองท่านเนี่ยมีประสบการณ์นะคะในการทำคดีเกี่ยวกับกลโกงของมิจฉาชีพต่างๆมาเยอะมากเลยค่ะ และลินเลยอยากจะสอบถามว่าทั้งสองท่านคิดว่าสิ่งที่นักศึกษาควรที่จะต้องระวังมากที่สุดคืออะไรคะ
ก็สิ่งสำคัญนั่นก็คือเรื่องของ ทุกวันนี้ต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยีนะครับเข้ามาถึงตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์การติดต่อสื่อสารกันเนี่ยมันสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่ส่วนตัวห้องนอนห้องน้ำห้องเล่นในขณะที่เราถือโทรศัพท์ไปไหนเนี่ยมิจฉาชีพก็เข้าถึงได้นะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เรามาวันนี้ก็คืออยากจะมาเตือนสติ นักศึกษา
ก็อย่างที่ท่านผู้กำกับบอกอะค่ะ คือปัจจุบันเนี้ยนักศึกษาส่วนใหญ่อะค่ะ จะโดนในการหลอกลวงอาชญากรรมออนไลน์ซะส่วนใหญ่ เนื่องจากว่า เข้าถึงในส่วนของบริการอินเทอร์เน็ตได้อย่างทั่วถึงแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะในรูปแบบของการหลอกลวงอะค่ะก็จะเป็นในเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์โดยเฉพาะ
แล้วอยากจะทราบเพิ่มเติมว่ากลโกงแบบไหนเนี่ยที่พบมากที่สุดคะ
เกี่ยวกับเรื่องกลโกงเนี่ยจริงๆในส่วนของตำรวจเราเองเนี่ยแบ่งกลุ่มออกเป็นทั้งหมดสิบห้าประเภท ซึ่งในสิบห้าประเภทมีเยอะมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่นักศึกษาโดนเยอะที่สุดเนี่ย ถ้าเป็นจำนวนครั้งนะ จำนวนครั้งเนี่ยอยู่ที่การซื้อของและไม่ได้ของ นะครับแต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยก็จะโดนที่มูลค่าประมาณหลักร้อยหลักพัน สูงสุดเต็มที่ก็คือหลักหมื่น นะครับแต่ถ้ามองในเรื่องของ มูลค่าความเสียหายเนี่ย เยอะสุดก็คือเป็นเรื่องของ call center call center นี่คือการข่มขู่ให้เกิดความกลัว ทำให้กลัวก่อนแล้วก็ให้โอนตัง ซึ่งมีมูลค่าเนี่ยเป็นหลักล้านนะครับที่โดนกันแต่จำนวนครั้งน้อยถ้าเทียบกับการซื้อของไม่ได้ของเนี่ย call center เนี่ยมีจำนวนน้อยกว่าแต่มูลค่าความเสียหายเนี่ยสูงกว่าครับ
แล้วลลินอยากจะสอบถามต่อว่าอยากจะทราบว่าวิธีการที่มิจฉาชีพเนี่ยเขาจะสามารถรู้ถึงข้อมูลส่วนตัวของเราได้เนี่ยคือเขามีวิธีการยังไงบ้างคะ
อย่างนี้ครับก่อนที่เขาจะมาหลอกเราเนี่ยเป็นธรรมดาแล้วเขาต้องรู้ข้อมูลส่วนตัวของเราทีนี้ข้อมูลส่วนตัวเราเนี่ย มันก็มีทั้งข้อมูลที่เป็นข้อมูลสาธารณะเนาะเป็นข้อมูลที่อยู่ใน ที่รับอย่างเช่นข้อมูลสาธารณะก็คือชื่อนามสกุลอายุอะไรเงี้ยเราอาจจะมีข้อมูลเนี่ยอยู่ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปที่ทางมิจฉาชีพเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็นำมาใช้ได้แล้วก็มาต่อกับ ข้อมูลเช่นการส่งไปรษณีย์การซื้อของผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับหรืออาจจะมีบางข้อมูลเนี่ยที่หลุดรั่วออกมานะครับเกิดจากความไม่ระมัดระวังอะไรเนี่ยก็มีนะครับซึ่งเขาก็ต้อง รวบรวมข้อมูลต่างๆเนี่ยมาการที่จะหลอกเหยื่อสักคนนึงนะมันต้องมีข้อมูล ที่สร้างความน่าเชื่อถือให้เหยื่อได้เชื่อเราได้นะครับ สร้างแพลตฟอร์มหลอกขึ้นมาเช่น ถ้ามีการ reset รหัสผ่านก็มีการสร้างแพลตฟอร์มหลอกขึ้นมาให้เราใส่ชื่อ นามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ตั้ง password ใหม่อย่างเงี้ยครับโดยใส่ password เก่าก่อน ลักษณะนี้ครับสิ่งที่เขาได้ไปนั่นคือ password เก่าของเราไปอย่างสมมติหูฟังเนี่ยราคาเนี่ยประมาณหลัก ห้าพัน หกพัน เนี่ยแต่เอาเอามาหลอกขายเนี่ยราคาหลักร้อย ซึ่งจริงๆมันไม่มีจริงนะครับแต่เขาก็ มีช่วงโปรโมชั่นเนาะ ให้หลอกให้กรอกข้อมูลเพื่อสั่งซื้อแต่จริงข้อมูลที่กรอกไปน่ะเป็นการดักเพื่อให้เราส่งข้อมูลไปให้เขา ดังนั้นเขาก็จะได้ข้อมูลมาอีกทางหนึ่งนะจากวิธีการหลอก ขอข้อมูลจากเราครับ
พอแบบว่าข้อมูลส่วนตัวเราเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปแบบนี้แล้วแล้วมันมีโอกาสสูงมากที่นักศึกษาของเราเนี่ยจะสามารถแบบว่าหลงเชื่ออย่างง่ายง่ายดายอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากจะสอบถามทั้งสองท่านเพิ่มเติมว่าคิดว่ามันมีสัญญาณอะไรบ้างคะที่จะสามารถบ่งบอกว่าตอนนี้เรากำลังถูกหลอกอยู่ค่ะ
เวลาแบบมิจฉาชีพโทรหาน้องๆอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาเกริ่นมาแค่ข้อมูลส่วนตัวหรือว่าที่มันหลุดอยู่แล้วแพร่หลายในปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า step ถัดไปอะค่ะเขาจะมีการอ้างว่าเขาเป็นหน่วยงานของรัฐเป็นเจ้าหน้าที่รัฐต่างๆที่จะมีมีส่วนที่ว่าน้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับในการกระทำความผิดอย่างเงี้ยค่ะสัญญาณตรงเนี้ยอยากจะบอกว่าอย่างถ้าอย่างเช็คดีๆอย่างเงี้ยหน่วยงานรัฐส่วนใหญ่จะไม่มีการใช้เบอร์ส่วนตัวในการโทรหาน้องๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเวลาการไปติดต่อราชการที่ไหนไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจหรือว่าหน่วยงานอื่นๆนะคะเราจะต้องเข้าไปติดต่ออย่างที่สถานที่ตั้งนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะการที่อำนวยความสะดวกอย่างเช่นโทรมาประสานงานนะหรือว่าให้ add ไลน์เพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับหน่วยงานต่างๆเงี้ยมันไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าหน่วยงานราชการก็ต้องไปติดต่อที่หน่วยงานราชการเนี่ยที่ตั้งนั้นๆอยู่แล้วเงี้ยค่ะสัญญาณตรงเนี้ยมันจะเริ่มบ่งบอกได้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงน้องๆกำลังถูกหลอกเงี้ยค่ะ
อีกจุดก็คือ การโทรมาแล้วก็ให้โอนเงินอันนี้
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ชัดเลยว่าคือมิจฉาชีพ
แล้วก็มิจฉาชีพส่วนใหญ่อะค่ะเวลาอ้างเป็นหน่วยงานก็จริงอ้างเป็นหน่วยงานปปชหรือสถานีตำรวจแต่บัญชีปลายทางที่ให้โอนเงินกลายเป็นบัญชีบุคคลไปซะอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าอ้างเป็นหน่วยงานเป็นหน่วยงานจริงก็ต้องเป็นบัญชีของหน่วยงานซึ่งบัญชีหน่วยงานนะคะส่วนใหญ่แล้วมันมันจะไม่มีอะค่ะบัญชีหน่วยงานถ้าเกิดว่า จะต้องมีการชำระในส่วนของค่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินสดหรือไม่ก็เป็นเช็คซะส่วนใหญ่ของหน่วยงานต่างๆเงี้ยค่ะ
ละลินนะคะอยากจะให้นักศึกษาเนี่ยทราบว่าเราเนี่ยมีองค์กรนะคะหรือว่าหน่วยงานไหนบ้างที่จะสามารถช่วยเหลือในเรื่องของการถูกหลอกได้ค่ะ
ก็จริงๆอย่างนี้ครับถ้าถ้าโดนแล้วเนี่ยหลักๆก็คือโอนเงินไปแล้ว วิธีการที่ทำได้เร็วที่สุดตอนนี้ก็คือ เอ่อรีบอายัดบัญชีให้เร็วที่สุดนะครับคือบัญชีก็คือบัญชีของคนร้ายนะครับที่หรือบัญชีม้าเนี่ยที่เขาเอามาใช้เนี่ยให้เร็วที่สุดก็คือ อันดับแรกคือโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งก่อน นะครับจากนั้นก็รีบมาที่สถานีตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุดนะเพื่อมาแจ้งความร้องทุกข์นะครับ
ก็เสริมจากท่านผู้กำกับเนาะ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะมีในส่วนของสองช่องทางที่สามารถให้ประชาชนนะคะหรือน้องๆนักศึกษาค่ะแจ้งความผ่านออนไลน์ได้เลยโดยที่ยังไม่ต้องไปที่สถานีตำรวจเป็นอันดับแรกก็คือช่องทางแรกก็คือหนึ่งสี่สี่หนึ่งอย่างที่ผู้กำกับบอกหรือช่องทางที่สองก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม น้องๆสามารถลงทะเบียนแล้วก็แจ้งความได้เลยแต่ว่าเบื้องต้นนะคะมันจะมีเว็บ
เว็บปลอม
ที่เลียนแบบเว็บปลอมขึ้นมาต้องย้ำเน้นย้ำน้องๆว่าต้องเป็น ดอท คอม หรือ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เท่านั้นนะคะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังข้อแนะนำดีๆเกี่ยวกับกลโกงของมิจฉาชีพและพร้อมกับวิธีป้องกันไม่ให้โดนหลอกนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ